การสร้างพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้า Rabies Free Zone เทศบาลตำบลแม่ยาวอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ระบบการบูรณาการและแผนงานหรือโครงการ มีการบูรณาการดำเนินแผนงานโครงการสร้างพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้าคือ เสริมสร้างความแข็งแรง ภาคประชาชนได้แก่ อสป อสม กลุ่มเยาวชน ให้มีความรู้ความเข้าใจ ลงพื้นที่ให้ความรู้เกี่ยวกับโรคพิษสุนัขบ้าในเชิงรุกและเชิงรับ และได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐได้แก่ สำนักงานปศุสัตว์อำเภอเมืองเชียงราย โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ดำเนินการสนับสนุนด้านวิชาการ ความรู้ที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับการสร้างพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้า กับเทศบาลตำบลแม่ยาว ซึ่งได้ทำบันทึกข้อตกลงการทำงานร่วมกันอย่างชัดเจน ผลการดำเนินงานโครงการตามแผน ห้า ยุทธศาสตร์ หนึ่ง สร้างทีมงาน สอง ประสานองค์กร สาม ควบคุมประชากรสัตว์ สี่ เร่งรัดประชาสัมพันธ์ และ ห้า สร้างสรรค์นวัตกรรม ร้อยละของสุนัขและแมวที่ได้รับการฉีดวัคซีน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จำนวนทั้งหมด สองพันสองร้อยสี่สิบแปด ตัว ได้รับการฉีดวัคซีน หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ตัว ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จำนวนทั้งหมด สองพันสามร้อยหกสิบเก้า ตัว ได้รับการฉีดวัคซีน หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ ตัว ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จำนวนทั้งหมด สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ตัว ได้รับการฉีดวัคซีน สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง ตัว มีการจัดทำบัตรประจำตัวสัตว์ และบันทึกสุขภาพ วิธีการสำรวจและจดทะเบียนสุนัข หนึ่ง อาสาสมัครปศุสัตว์ ลงพื้นที่สำรวจและจดทะเบียนสุนัขแมวแต่ละหมู่บ้าน สอง ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แม่ยาว เฮลท์ ดอท โอ อาร์ จี สแลช เรบีส สาม แจ้งกรอกแบบฟอร์มที่บ้านกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน มีทำเนียบเครือข่ายอาสาสมัครปศุสัตว์ประจำหมู่บ้าน ตำบล ซึ่งมีจำนวนอาสาสมัครปศุสัตว์ประจำหมู่บ้าน สิบเจ็ด คน และอาสาสมัครปศุสัตว์ประจำตำบล หนึ่ง คน สวัสดิการและการสร้างภูมิคุ้มกันแก่อาสาปศุสัตว์ หนึ่ง เสื้อ อุปกรณ์สำหรับปฏิบัติงาน สอง การฉีดวัคซีนป้องกันโดยขอรับการสนับสนุนจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล สาม จัดหากองทุนแก่อสป โดยขอความอนุเคราะห์จากชมรมทัวร์ช้างบ้านรวมมิตรชมรมมัคคุเทศก์ท้องถิ่นกองทุนสนับสนุนผู้บำเพ็ญประโยชน์หมู่บ้านและมูลนิธิลุ่มน้ำโขงด้านการประชาสัมพันธ์และควบคุมประชากรสุนัขและแมววิธีการควบคุม หนึ่ง การฉีดยาคุม สอง การฉีดวัคซีน สาม การทำหมันในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้รับสนับสนุนงบประมาณทำหมันจำนวน หกสิบแปด ตัว และเน้นสุนัขในวัดโรงเรียนตลาดบริการทำหมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันในพื้นที่ตำบลแม่ยาวไม่มีสุนัขจรจัด แผนเตรียมการกรณีมีสุนัขจรจัดหรือไม่มีเจ้าของในที่สาธารณะ หนึ่ง จับสุนัขมาขังไว้ที่กักสัตว์ที่เทศบาลจำนวน สามสิบ วันเพื่อหาเจ้าของหรือผู้อุปการะที่ชอบเลี้ยงสุนัขโดยขอความอนุเคราะห์ประชาสัมพันธ์ผ่านหอกระจายข่าวทุกหมู่บ้านและผู้ใจบุญบริจาคอาหารสุนัข สอง ทำหมันเพื่อสร้างความมั่นใจกับผู้รับอุปการะ สาม ติดต่อชมรมฝึกสุนัขมาทำการฝึกสุนัขให้เกิดประโยชน์ วิธีการประชาสัมพันธ์ แผ่นพับ สื่อซีดีเป็นภาษาชนเผ่าสำหรับเปิดทางหอกระจายข่าวหมู่บ้าน ป้ายไวนิลประชาสัมพันธ์ ทั้งภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาชนเผ่า แจ้งในที่ประชุม ป้ายรณรงค์เมื่อจัดกิจกรรมต่างๆ และป้ายเหล็ก การเฝ้าระวังเชิงรุก ได้แก่ การรณรงค์ให้ควบคุมจำนวนประชากรสุนัขและแมวในสัดส่วนที่ลดลง และลดจำนวนการถูกสุนัขกัด ให้ประชาชนมีความรู้และเข้าใจเกี่ยวกับโรคพิษสุนัขบ้า และการบังคับใช้กฎหมายตามเทศบัญญัติเทศบาลตำบลแม่ยาว เรื่องการควบคุมการเลี้ยงหรือปล่อยสุนัข เสริมสร้างความรู้แก่กลุ่มอาสาปศุสัตว์และอสมเกี่ยวกับการปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้อง และลงพื้นที่ให้คำแนะนำแก่ประชาชนในหมู่บ้าน ทำสื่อแผ่นพับ ซีดี ป้ายรณรงค์เรื่องวิธีป้องกันไม่ให้ถูกสุนัขกัดและวิธีปฏิบัติเมื่อถูกสุนัขกัดอย่างต่อเนื่อง การเฝ้าระวังเชิงรับได้แก่ การจัดทำแผ่นพับประชาสัมพันธ์ข้อปฏิบัติเมื่อถูกสุนัขกัด ควรทำอย่างไรและแจกจ่ายไปยังหมู่บ้าน โรงเรียนวัดย่านชุมชนต่างๆและประชาสัมพันธ์ความรู้เกี่ยวกับคาถาห้ายอ และเตรียมแผนรองรับเมื่อมีสุนัขจรจัดในพื้นที่จะดำเนินการโดยจับสุนัขใส่บริเวณที่กักสัตว์ที่เตรียมไว้โดยกักไว้จำนวนสามสิบวันและหากสุนัขที่เราจับมีจำนวนมากก็ต้องเตรียมจัดหาอาหารโดยขอความร่วมมือกับกำนันผู้ใหญ่บ้านประชาสัมพันธ์ขอรับบริจาคอาหารสุนัข วิธีการติดตามกรณีคนถูกสุนัขกัด ภายหลังจากที่คนเจ็บได้รับการทำแผลและฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าเข็มแรกไปแล้ว ปกติต้องฉีดติดต่อกันห้าเข็มคือวันที่ถูกกัด วันที่สามวันที่เจ็ด วันที่สิบสี่ และวันที่ยี่สิบแปดโดยนับจากวันที่ถูกสุนัขกัด โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจะได้แจ้งและกำชับให้อสมที่รับผิดชอบในพื้นที่บ้านผู้ป่วยเข้าไปติดตามเยี่ยมเยือนและคอยกระตุ้นเตือนคนเจ็บให้ไปรับวัคซีนในเข็มที่สองคือวันที่สามและเข็มที่สามคือในวันที่เจ็ดขณะเดียวกัน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ก็จะรอฟังผลการกักสุนัขไว้ดูอาการสิบวันจากศูนย์ประสานการสร้างพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้าเทศบาลตำบลแม่ยาววิธีการติดตามกรณีสุนัขกัดคน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล จะได้แจ้งให้ศูนย์ควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าเทศบาลตำบลแม่ยาวเพื่อประสานและแจ้งไปยังอาสาปศุสัตว์ตำบลอาสาปศุสัตว์ในหมู่บ้านให้มีการแจ้งเจ้าของสุนัขทำการกักขังสุนัขตัวที่ไปกัดคนเป็นเวลาสิบวันมีการให้อาหารและน้ำตามปกติและเมื่อครบสิบวันแล้วหากสุนัขเป็นปกติแสดงว่าสุนัขไม่ได้เป็นโรคพิษสุนัขบ้า หากสุนัขเกิดตายลงระหว่างการกักขังก็ให้ทำการตัดหัวสุนัขเพื่อส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการต่อไปและรีบแจ้งผลการตายของสุนัขไปยังโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเพื่อพิจารณาดำเนินการฉีดวัคซีนให้ครบห้าเข็มต่อไป ผลดำเนินงานด้านอนามัยสิ่งแวดล้อม ได้ประสานงานกับสำนักงานปศุสัตว์อำเภอร่วมกันฉีดเห็บโรคเรื้อนและถ่ายพยาธิสุนัขและขอความร่วมมือกับหมู่บ้านท่องเที่ยวช่วงฤดูการท่องเที่ยวให้ควบคุมสุนัขให้อยู่ภายในบริเวณบ้านพักอาศัยไม่ให้กีดขวางทางจราจรและทางช้างผ่าน ผลดำเนินงานด้านนวัตกรรม ด้านสื่อประชาสัมพันธ์ จัดทำสื่อซีดีภาษาไทยและภาษาชนเผ่าสำหรับเปิดทางหอกระจายข่าวในหมู่บ้านเพื่อให้ประชาชนได้รับทราบข้อมูลอย่างทั่วถึง จัดทำป้ายรณรงค์ทั้งภาษาชนเผ่า ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ เพื่อสร้างความมั่นใจให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทย ชาวต่างชาติ ได้รับทราบข้อมูลการดำเนินโครงการ ด้านการบริการลงทะเบียนข้อมูลสุนัขและแมว ผ่านเว็บไซต์ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท แม่ยาวเฮลท์ ดอท โอ อาร์ จี สแลช เรบีส์ กรณีหมู่บ้านชาวเขาไม่มีเครือข่ายอินเทอร์เน็ตสามารถกรอกข้อมูลให้เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลดำเนินการคีย์ข้อมูลให้ หรือให้เด็กนักเรียนคีย์ข้อมูลที่โรงเรียนทุกแห่งได้ และเทศบาลยังมีบริการอินเทอร์เน็ตตำบลอยู่ใจกลางชุมชนสามารถไปใช้บริการได้ทุกวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกา มาตรการควบคุมการเคลื่อนย้ายและการใช้กฎหมาย สำหรับมาตรการการเคลื่อนย้ายสัตว์เมื่อมีผู้นำสัตว์เข้าพื้นที่หรือจะนำสัตว์เลี้ยงออกจากพื้นที่เจ้าของต้องแจ้งให้ทางเทศบาลทราบ สาม ช่องทาง ช่องทางที่หนึ่งผ่านทางเว็บไซต์ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท แม่ยาวเฮลท์ ดอท โอ อาร์ จี สแลช เรบีส์ ช่องทางที่สองแจ้งทางเครือข่ายได้แก่ ผู้นำหมู่บ้าน อสม และอสป ช่องทางที่สามแจ้งได้โดยตรงที่ศูนย์ประสานงานโครงการสร้างพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้าเทศบาลตำบลแม่ยาว เมื่อได้รับแจ้งแล้ว อสปตำบลแม่ยาวต้องออกตรวจสอบข้อมูลตามที่รับแจ้งข้อมูลที่ตรวจสอบคือประวัติวัคซีนเจ้าของเหรียญประจำตัวสัตว์ สมุดประจำตัวสัตว์ เมื่อถูกต้องครบถ้วนให้สรุปรายงานเสนอต่อเจ้าพนักงานท้องถิ่นเพื่ออนุญาตให้เคลื่อนย้ายสัตว์หลังจากนั้นให้ทำการแก้ไขข้อมูลในสัตว์ ในฐานข้อมูลให้เป็นปัจจุบัน มาตรการทางกฎหมายผู้ใดฝ่าฝืนต้องระวังโทษตามเทศบัญญัติเรื่องการควบคุมการเลี้ยงและปล่อยสุนัขปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่